เด้อค่ะมื้อนี้แอดมินกะตามคำเรียกร้องเนาะค่ะ เอฟ ซี ว่าตามอาจารย์พยัคฆ์ให้แน่เนาะค่ะกุมารทองเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิได้สัมภาษณ์สดอาจารย์พยัคฆ์เด้อค่ะเด้อทางแอดมินกะกำลังสิต่อสายเด้อค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเด้อค่ะเด้อมาฟังแนวทางจากอาจารย์พยัคฆ์กุมารชัชชัยเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิมีแนวทางให้ เอฟ ซี บ่เนาะค่ะ
ดับไหมดับเครื่องไหม
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์สะดวกบ่ค่ะ
สะดวกอยู่ครับ
ไออยากอยากสอบถามไหมค่ะไอ้งวดนี้กุมารให้ตัวใดค่ะอาจารย์
อันนี้ช่องช่องเบอร์ซับบ่ครับ
ค่ะเบิกทรัพย์หน้าขี้โอปอพารวย เปิดทรัพย์พารวย
งวดนี้งวดนี้เลขเลขที่จุดธูปขอกุมารชัชชัยได้ห้าหกหนึ่งครับ
ห้าหกหนึ่ง
ครับ อันนี้คือเลขเลขธูปที่ขอกุมารชัชชัยเด้
โอ้เลขถูกเนาะค่ะเนาะ เพื่อนเพื่อนได้เข้าฝันบ่ค่ะงวดนี้
ครับ บัตรบัตรความฝันบัดนี้ อาจารย์ฝันว่าฝันว่าเห็นเขาเจ้าขับรถเบนซ์รถเบนซ์คันบักงามนึงเลยครับแล่นแล่นลอยน้ำแล่นลอยน้ำอยู่ในหนองไงคือจังเรือนี่ไหมครับ
อืม
ก็เลยอั่นก็เลยถามเขาเจ้าว่าเอ้า รถคันนี้ทะเบียนอีหยังว่าซั่นครับ
ค่ะ
เขาเจ้าแล้วว่ารถคันนี้ทะเบียนหนึ่งพันคูณเจ็ดสิบเก้าว่าซั่น
หนึ่งพันคูณเจ็ดสิบเก้า
แม่นครับเขาเจ้าบอกว่าจังซั่นล่ะรถคันนี้ทะเบียนหนึ่งพันคูณเจ็ดสิบเก้าว่าซั่น
โอ้ค่ะ หนึ่งพันคูณเจ็ดสิบทะเบียนรถบ่ค่ะ
เขาเจ้าว่าทะเบียนรถเบนซ์คันที่แล่นอยู่ในน้ำนั่นว่าซั่น
อืม
มันมันเป็นหนองน้ำใหญ่เลยครับเป็นหนองน้ำใหญ่แต่ว่ารถเบนซ์นั่นแล่นคือเรือนี่ไหมแล่นอยู่ในน้ำคือจังเรือนี่ไหม
เอาแล่นอยู่
มันลอยน้ำอยู่นะ
ลอยน้ำอยู่สิบ่อันหนึ่งเจ็ดเก้าไปสิบ่ค่ะ
ก็เป็นไปได้ครับแต่ว่าอาจารย์มักเจ็ดเก้า
เนาะ อาจารย์มักตัวใดเจ็ดเก้า
มักเจ็ดเก้าครับตอนนี้ซื้อลอตเตอรี่นี่เจ็ดเก้านี่ก็ถือว่าซื้อหนักอยู่ครับเล่นหลายใบอยู่
อืมอาจารย์พยัคฆ์
แต่ว่าเลขธูปเลขธูปก็บ่ได้ถิ่มได้ปาคือกันครับเลขธูปก็ซื้อไว้หลายใบคือกันครับ
ค่ะ เลขธูปนี่ทวนอีกแน่ค่ะ
เลขธูปห้าหกหนึ่งครับแต่ว่ามันเป็นจังซี่เลยครับงวดงวดก่อนนั่นเฮาขอได้เจ็ดหนึ่งเก้าเนาะเลขเก้ามันกลับหัวเป็นเลขหกบาด
โอ้ค่ะแม่น
บาดนี้บาดนี้งวดนี้มันได้ห้าหกหนึ่งซึ่งหกหนึ่งมันออกไปงวดที่แล้วอาจารย์ว่าเลขหกมันสิกลับหัวอีกได้บาด
โอ้กลับหัวก็สิ
เป็นเลขเก้าได้บัดนี้
เก้าได้เฮาเอาไว้กันไว้เนาะห้าหกหนึ่งกับห้าเก้าหนึ่งเนาะอาจารย์
แม่นครับกันไว้ดีกว่าเพราะว่ารอบที่แล้วมันมันกลับหัวให้แล้วนะ <laughs> รอบนี้อาจารย์ว่ามันสิกลับหัวอีกนะ
อืมแม่นอยู่ค่ะหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะ
เพราะว่าเพราะว่ารอบที่แล้วขอได้เจ็ดหนึ่งเก้ามันออกหกหนึ่ง
งวดงวด
ก็เลยคิดว่างวด
งวดนี้ก็สิกลับคือกันเนาะ
คิดว่าจังซั่นเลยครับเพราะว่าอาจารย์ก็เล่นเล่นเก้าหนึ่งไว้นำคือกันลอตเตอรี่นะครับ
อืมค่ะบัดนี้สอบถาม
เพราะว่ามันมันมาสิออกแนวนั้น
โอ้ค่ะแต่ว่าเจ็ดเก้าอาจารย์นี่ดึงไว้คักแล้วเนาะลอตเตอรี่เนาะ
แม่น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 ครับเจ็ดเก้าเนี่ยอาจารย์มักซื้อไปหลายอยู่ครับตอนนี้
อืมค่ะบัดนี้เก้าหนึ่งอาจารย์ได้ดึงไว้บ่
เก้าหนึ่งก็ก็ซื้อไว้คือกันครับลอตเตอรี่ไว้หลายใบคือกัน
ลอตเตอรี่เนาะ หกหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับเพราะว่าก่อนก่อนอาจารย์สิซื้อเก้าหนึ่งนั่นคิดว่ามันสิกลับหัวแท้แน่นอนนะเพราะว่างวดก่อนมันเฮ็ดเส้นแล้ว
<laughs> โอ้ก็ซ้ำถือกอยู่ได้ค่ะงวดที่แล้วหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะผู้ผู้ลางคนก็ซื้อปีนเอาก็สิได้ค่ะบาดนี้ขอถามจักหน่อยนะค่ะอัน
แม่นแม่นครับ ครับ ครับว่าจังไดครับ
ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี เพิ่นอยากโทรหาอาจารย์อนุญาตบ่ค่ะ
โทรหาโทรหาเรื่องถามเลขถามเบอร์นี่บ่ครับ
ก็ประมาณนั้นค่ะค่ะผู้ลางหาเพิ่นอยากสั่งกุมารทองนำจั่งซี้นะ
ก็ ก็ก็ได้ก็ได้คือกันครับแต่ว่าทางทางสะดวกอาจารย์ว่าทักไลน์ทักไลน์อาจารย์สิสะดวกกว่าเพราะว่า
โอ้
บางเทื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอยู่อาจารย์ก็สิบ่ค่อยรับโทรศัพท์จังซี่นะครับ
ค่ะค่ะค่ะทักไลน์เอาเนาะค่ะ
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าอาจารย์บ่รับโทรศัพท์จังซี่ก็สิเป็นแม่แพรเพิ่นเว้าเพิ่นเพิ่นก็สิบ่ค่อยรู้เรื่องอิหยังนำอาจารย์หลายปานใดจังซี่นะ
โอ้ค่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่า
ถ้าถ้าทักทักไลน์มา
ค่ะถ้าโทรบ่ติดก็
แม่นครับทักไลน์มามันสิง่าย
ผ่านแอดมินก็ได้เนาะ
ได้คือกันครับได้คือกันครับ
ค่ะ ถ้าผู้ใดสิสั่งกุมารทองอาจารย์จะเฮ็ดอีกรอบหนึ่งนี่คือปีใหม่บ่ค่ะ
แม่นครับตอนนี้กำลังดำเนินการจัดสร้างแล้วครับแต่ว่าสิออกสิออกต้นปีหกห้าครับ
โอ้ค่ะมีจำนวนจำกัดบ่ค่ะ
สร้างแค่เอ่อสร้างแค่สองร้อยเก้าองค์ครับ
สองร้อยเก้าองค์องค์ละเท่าใดค่ะ
เอ๊ะเบื้องต้นนี่เบื้องต้นประมาณประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับเพราะว่าองค์ใหญ่ได้รอบนี้
โอ้ใหญ่กว่ารอบที่แล้วเนาะค่ะเนาะ
ใหญ่ๆครับเป็นองค์ใหญ่ขนาดบูชาเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ เอาผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เนาะ
แต่ว่า ผู้ใดผู้ใดไว้
จองไว้เนาะค่ะเนาะ
ผู้ใดไว้ก็สิได้นะครับ <laughs> แม่นครับเพราะว่ามันมันก็มีหน่อยคือเก่านั่นล่ะ
เปิดจองไว้เนาะค่ะเนาะมันมีหน่อยเนาะเปิดจองไว้โลดเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อจองไว้โลดเนาะค่ะ
ครับผู้ใดผู้ใดอยากได้ให้มันทันก็พยายามติดตามทุกช่องทางไว้ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณอาจารย์พยัคฆ์หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้สัมภาษณ์
ครับผู้ใดผู้ใดฟังอยู่ก็อันนี้อาจารย์ให้เป็นแนวทางเด้อคันผู้ใดบ่มักก็ผ่านคันผู้ใดมักก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้วก็อาจารย์ก็ขอให้คนที่ได้ยินนี่มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันให้ได้เงินได้ทองร่ำรวยเงินทองมาได้เฮ็ดกินเฮ็ดทานนำกันเด้อครับเด้อ
สาธุค่ะ สาธุ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะสำหรับแนวทางค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ